สวัสดีค่ะวันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ห้องเรียนของ Skill Up Center นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาแชร์
อืม
trick
ประสบการณ์ทริค
ในการสอบเข้า
เข้า
เรียนหรือไม่ใช่สอบดิเป็นสัมภาษณ์
อืม สอบสัมภาษณ์พอเราแบบว่าข้อเขียนเรียบร้อยแล้วยังไงก็ต้องแบบเหมือนไปคัดกรองอีกทีจากการสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นการเข้าเรียนหรือว่าสัมภาษณ์งานเราใช้เทคนิคเดียวกัน
ทำไมถึงต้องสอบเข้า เอ้ยทำไมถึงต้องสอบสัมภาษณ์ อันนี้มองแบบในความคิดตัวเองนะ
อ่า อืม
คิดว่าอาจารย์หรือคนที่เจ้านายอ่ะเขาอยากจะวัดทัศนคติของเรานั่นแหละถึงมีการสอบสัมภาษณ์กันเกิดขึ้น
อ่า อืม
ต่อให้คุณได้คะแนนดีแค่ไหนแต่ทัศนคติไม่ผ่าน
ผ่านเขาก็
มันก็อาจจะเขาอาจจะไม่รับเราเลยก็ได้นะคะ
อาจจะแบบ
วันนี้เราจะมาแชร์ทริคละกัน
อ่ะของผิง ของผิงใช้ทริคอะไรคือต้องบอกก่อนว่าทุกการสัมภาษณ์งานหรือว่าการเข้ามหาลัยอ่ะ
อืม
บุคลิกหรือการเข้าอ่ะมันไม่เหมือนกันของผิงเนี่ยตอนเข้าอ่ะจิตวิทยาสัมภาษณ์ยังไง เออ
เอยจะบอกเลยว่าไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดี
อืม
อันแรกเลยคือเราต้องจริงใจ จริงใจคือแบบว่า อย่าลืมว่าทุกคนที่มานั่งสัมภาษณ์คุณเขาเป็นนักจิตวิทยา
อืมอันนี้ในคณะจิตวิทยานึกออกไหม
โกหก เออใช่แล้วงานในสายนี้ด้วยนะ
อืม
อะไรที่สวยหรูเกินไปเขาดูรู้ว่ามันไม่จริง
อืม อืมอืม
เออแล้วก็ อะไรที่มันไม่ดีอ่ะไม่ต้องพูดหมด
อ่า
บางทีอาจารย์จะชอบล้วงออกมาแหละ แต่ว่าไม่ต้องไปบอกหมดก็ได้
อืม
แต่ความจริงใจกับโกหกไม่เหมือนกันนะแต่ต้องจริงใจ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เหมือนกับว่าอาจารย์จิตวิทยาเนี่ยเท่าที่ประสบการณ์ผ่านมาจะมีอยู่สองประเภท
อืม
ประเภทหนึ่งคือใจดีมาก ใจดีจ๋าแต่ข้างในเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งการแสดงออกเป็นอย่างนี้แต่ข้างในเป็นอีกเรื่องหนึ่งกับประเภทที่สองดูจิตสุดๆ
อืม อืม
อย่างเช่นทำไมถึงเข้าที่นี่อ่ะ
อ่าเป็นคำถามพื้นฐานนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
สมมติตอบ รู้อะไรบ้างว่าเรียนอะไรอ่ะ
อืม
อ่ะสมมติเขาตอบว่าอย่างหนูเคยตอนสมมติว่าเข้าปโท
เออ
ตอนปตรีหนูเรียนบริหารค่ะเขาถามว่าอ้าวคุณไม่ชอบจิตวิทยาเหรอทำไมคุณไม่เข้าแต่ปตรีล่ะอะไรถ้าเจอแบบเนี้ย
อืม อืม อย่างเงี้ยมันก็จะมี
มันจะมีแบบเนี้ยก็คือให้เตรียมใจไป ว่าอาจารย์จะทดสอบแล้วบอกเลยว่านักจิตวิทยาเป็นอะไรที่ทำง่ายมาก
อ๋อ
ถ้าเขาจะตบหัวแล้วลูบหลังคุณคุณจะแบบ
อืม ไม่รู้เลยปะ
คุณจะไม่ใช่ไม่รู้เลยไปแบบ คุณจะกดดันมาก คุณจะกดดันมากที่สุด
อืม
แล้วพอเขาแบบหนูอย่างนี้อย่างนี้พูดไปพักนึงอยู่ๆเขากลายเป็นคนใจดีขึ้นมาเลยอ่ะมันเป็นเรื่องที่ทำง่ายมากสำหรับวงการนี้
อืม อืมแล้วก็
เพราะฉะนั้นเตรียมใจ
มีอะไรอย่างของผิงก็มีอย่างงี้อะ ถามแบบน้องๆที่เข้าจิตวิทยา
เออ
ว่ามีคำถามไหนบ้างที่แบบพอประมาณหรือแนะนำได้บ้างว่าถ้าแบบจิตวิทยาจะเจอประมาณไหนหมายถึงว่าแค่สโคปเล็กๆก็ได้อะแบบว่าเหมือนประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ตรงเป๊ะแต่ว่าน่าจะค่อนข้างจะเจอหรืออะไรเงี้ย
ค่อนข้างจะเจอเหรอก็
อืม
รู้ไหมว่าเรียนอะไรกัน
อืม
เข้าใจไหมว่าเรียนอย่างนี้ เรียนแค่ไหน
อือฮึ
เรียนจบไปอยากไปทำอะไร
อ่า
มีความฝันอย่างไร
อ่าฮะ
และอาจารย์บางคนอันนี้เท่าที่เพื่อนเคยเจอเนาะพอไม่ได้สัมภาษณ์เราเขาก็จะถามว่ามีแฟนหรือเปล่า
อืมอืม อืม
ถามทำไมรู้ไหมเพราะเด็กผู้หญิงอะการมีแฟนไม่มีแฟนอะสมมติว่าเลิกกับแฟนคือปัญหาใหญ่มากคือเขาอยากจะรู้ว่าถ้าเข้ามาแล้วถ้าคุณเจอปัญหาเนี่ยคุณจะเรียนต่อไหวไหม
อืม อ๋อ
อะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีเรื่องอย่างนี้เข้ามา
อืม
เออของไปล่ะ
ของเราเหรอเอาว่าเป็นแชร์เทคนิคใช้แล้วกันเนาะเพราะว่าเราค่อนข้างแบบมีความมั่นใจในการแบบสัมภาษณ์นิดนึง
อืมอืม
เราเตรียมตัวทุกครั้งในการสัมภาษณ์เรารู้ว่าเราจะเข้าที่ไหน
อ่ะฮะ
ทั้งมหาลัยนะแล้วก็บริษัท
อือหือ
เราทำความเข้าใจก่อนอย่างเช่นคณะที่เราจะเข้า
อือหือ
หรือว่าบริษัทที่เราจะเข้า เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกอะเทคโนโลยีอะมันดูได้
แอบดูได้ว่าเขาถามอะไร
ทีนี้ ก่อนหน้าที่จะไปสัมภาษณ์อะเตรียมของให้ครบก่อน มันจะมี portfolio
อ๋อเออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยเตรียมของใช่วงการนี้อะบอกก่อนว่าเราแบบเรียนออกแบบเครื่องประดับ
แบบวงการนี้วงการนี้
port ของเราสำคัญ
อืมอืมอืม
แล้วปัจจุบันที่เห็นนะที่น้องส่ง port กันนะที่ว่าต้องทำกิจกรรมส่ง port แบบยื่นเข้าเรียนอะไอ้พวกนั้นอะก็ต้องเตรียมอยู่แล้วเตรียมไปเลยแบบชุดแบบทำไว้ก่อนล่วงหน้าเลยสองชุดเพื่อที่จะไม่ต้องมานั่งแบบหาใหม่ถ้าเราสอบเข้าข้อเขียนได้แล้วอะเราไม่ต้องมาแบบตีปีกเพื่อที่จะ
เออเออเออ อ่าฮะ
ทำชุดใหม่ไปสอบสัมภาษณ์อะ
อืมอืม
เอออันเนี้ยก็คืออันดับเบื้องต้นสองคือดูเหมือนกันว่า คำถามพื้นฐานมีอะไรบ้างเช่นทำไมถึงอยากเข้าที่นี่รู้ที่ไหมที่นี่เรียนอะไร
เออ อะไร เออ
แล้วถ้าเข้าไม่ได้จะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเราก็จะมีการแบบแนะนำตัวหรือว่า จุดแข็งจุดอ่อนของเราคืออะไรจุดด้อยคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
พวกเนี้ยเขาก็จะถาม
ถาม
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วลองตอบกับตัวเองหมายถึงเราอะใช้คำว่าลองตอบกับตัวเองว่าเราจะใช้อันไหนได้บ้าง แล้วก็อีกอันหนึ่งคือศึกษาแบบคือพื้นฐานอะเรารู้คือมันเป็นคณะหรือว่าบริษัทที่เราอยากเข้าอะเราศึกษาจุดอ่อนหรือว่า
อืม
กระบวนการคิดของเขาอะเออไว้เผื่อเขาถามว่ามีอะไรถ้าสมมติเข้ามาแล้วอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรไหม
เออเออเออ
เออเข้ามาแล้วคิดว่าเรียนแล้วแบบอยากจะแก้ไขอะไรตรงไหน
อืม
อันเนี้ยเราสามารถตอบได้โดยที่เราจะตรงจุดหรือตรงจุดอะไม่ตรงจุดอะไม่รู้ อีกอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นคณะหรือว่าบริษัทสำหรับเราเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้แค่เลือกเรา
อืมอืม
เราก็เลือกเขาเหมือนกัน
อ่ะอ่ะ
ดังนั้นเวลาการคุยหรือการพูดการให้สัมภาษณ์เราดูทัศนคติของคนที่ถามด้วยไม่ใช่แค่ว่าเราจะตอบยังไงให้เขาเลือกเราเพราะสุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่าตอบยังไงให้เขาเลือกเราแต่ทัศนคติเขาแบบพอออกจากห้องสัมภาษณ์หรือออกจากบริษัทแล้วเรารู้สึกว่า เขาถามไม่ดีเลยอะเราไม่ชอบเลยอะแล้วถ้าสมมติเขารับเราขึ้นมา วินาทีแรกที่เราก้าวเข้าไปเราจะไม่รู้สึกดีกับการทำงานที่สถานที่นี้เลย
อืม
สำหรับเรานะอันนี้คือแบบคร่าวๆแล้วก็การพูดเวลาการพูดอย่างเงี้ย เรามีจุดอ่อนคือเรามีแบบข้อด้อยคือเสียงเราแข็ง ดังนั้นที่เราทำคือเราลงท้ายประโยคด้วยคำว่าค่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเป็นคำสุภาพอะตลอดเวลา คืออาจจะแบบเว้นจังหวะไม่ได้แบบไปค่ะไม่ชอบค่ะก็คือทำอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเว้นจังหวะให้ถูกต้องเวลาคุยก็ contact กับคนที่ถามหรือสัมภาษณ์
Eye contact
ใช่แบบ
มองตาเข้า
อาจจะมองตาเขาบ้างมองแบบ
เขาบอกว่ามอง
มองเลยบ้างมองที่หัวคิ้วอะไรอย่างเงี้ย
มองตามันดู
ใช่
จดจ้องเกินไป
เออจดจ้องเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่
ให้แบบ วนๆแบบนี้
ได้ใช้ตรงนั้นแล้วก็สิ่งที่เราดึงออกมาได้มากที่สุดสำหรับเรานะอาจจะเพราะว่าเรียนแบบเรียนมันจะมีเรียนกลยุทธ์การตลาดไอ้ SWOT อ่ะจุดแข็งของเราคืออะไรจุดอ่อนของเราคืออะไร โอกาสแล้วก็อุปสรรคของเราคืออะไรอะไรพวกเนี้ยคือเราเขียนไว้ก่อนแล้วก็ present ออกไปเหมือนเราเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งหรือแบบ คือใครจะอยากได้เราอะเอออะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้วิธีนี้
การขายตัว
อ่ะ ใช่เหมือนเป็นการขายตัวนิดนึงอะค่ะแบบวันนี้แบบ เอออะไรแบบนั้นอะเลือกมาอันนี้คือ trick แบบเล็กๆน้อยๆสำคัญคืออีกอย่างหนึ่งที่เป็น first impression คือการแต่งตัว
การแต่งตัวเนี่ยจริงๆมันก็เปลี่ยนตามคณะหรือตามองค์กรด้วยเปลี่ยนตามสายงานแล้วก็ไปดูว่า
อืม
เขาต้องการความน่าเชื่อถือแค่ไหนเขาต้องการคนบุคลิกแบบไหนเออแล้วก็อย่าไปฝืนตัวเองมาก
อืม ใช่ใช่เออเออถ้าแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยใส่สูทเลยสมมุตินะไม่เคยใส่สูทเลยแบบสูทจริงๆอ่ะสูทที่มันแบบ ตรงตามมาตรฐานอ่ะ
อืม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 
ที่กระโปรงยาวเลยเข่าเท่าเนี้ย
อ่ะ
แล้วไม่มั่นใจเลยอ่ะไม่เคยใส่เลยอึดอัดมากอ่ะแต่ต้องไปนั่งแบบ นึกออกปะ ความมั่นใจไม่มีเลยนะ
อ่ะ
เออแล้วก็เด็กนักเรียนอ่ะปกติมันใส่ชุดนักเรียนอยู่แล้ว แล้วก็ผูกโบที่มั่นใจไปอย่างเราใช้โบขาวเราจำได้เราผูกโบขาวเออเขาผูกโบขาว
จริงเหรอเขาอะไรก็ได้คือไปอะทริคไปอะค่อนข้างดีคือให้เตรียมตัวไปแต่อัน
อืม ใช่เป็นการเตรียมตัวซะส่วนใหญ่
แต่ คือเวลาไปดูจริงๆเขาก็จะวัดทัศนคติแหละอืม
อืม ไอ้ไหวพริบอะมันอยู่ที่ตัวบุคคลแล้ว เข้าใจป่ะไอ้มันจะมีแค่บางอย่างที่เราอะไม่สามารถบอกกันได้เช่นพวกแบบไหวพริบการตอบการแก้ไขปัญหาอันเนี้ยเราไม่รู้เพราะเราไม่รู้ว่าหน้างานจริงๆอะเขาจะถามอะไร
ใช่ เราไม่รู้ว่าคนที่อยู่ตรงข้ามเขาเป็นคนแบบไหน
อืม ใช่
ฟังจากสิ่งที่เขาพูดเราก็ไม่รู้อีกว่าคนน่ะจะได้ยินจริงๆแบบได้ยินไหมว่าเขาเป็นคนยังไงหรืออะไรก็ตามเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคล
อืม อืม ใช่ ใช่อันเนี้ยเป็นส่วนบุคคลที่ อันเนี้ยคือเหมือนเราแบบเหมือนแชร์ trick ที่สามารถทำได้ ไอ้ที่เหลือไปเสริมกันเอาเอง แล้วก็บอกก่อนว่าเราสองคนไม่ใช่เด็กกิจกรรม ดังนั้นเวลาเราสัมภาษณ์ไม่ได้ว่าคล่องนะ
อ่าใช่
หมายถึงว่าเราไม่ได้คล่องมาตั้งแต่เด็กๆ เข้าใจปะ
อืมอืม
คือเราไม่เคยไปแบบ พูดหน้าเสาธงคนเยอะๆ หรือแบบ present ในห้องก็เออก็ present ไปอะอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ใช่เด็กกิจกรรมที่พูดได้คล่องแบบทุกคำไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แบบโหมันมีความมั่นใจในตัวเองแบบมากๆหรือทุกคนในโรงเรียนรู้จักและสามารถแบบ
ไม่เราเป็นพวกไม่มีตัว
ไม่มีตัวตนเลยดังนั้นการให้สัมภาษณ์ของเราอ่ะ
ในโรงเรียน
คือได้มาจากแบบการฝึกของเรานะหมายถึงว่าของเราใช้การฝึกเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์ให้เขาเลือกนะ
ของเขาเหรอเป็นความมั่นใจมั้งประมาณว่าไม่ตื่นเต้นหรือ
เออ เออใช่จะแบบอืม
มันต้องคุมสติให้อยู่มันไม่ตื่นเต้นของเขาเป็นความมั่นใจเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบเตรียมตัวชอบไปโดนสดข้างหน้านี่ก็บอกอย่างนี้แล้วก็
เออ
เรา ถ้าเรามั่นใจอ่ะเราก็โอเคเขาจะเห็นถึงความมั่นใจแล้วก็ตอบออกมา
เออ
ได้แบบไม่นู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 อย่างเงี้ย
หนูอะไรอย่างเงี้ยอย่าพยายามเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่อยๆตอบคิดช้าๆแล้วค่อยตอบ
ประมาณนั้นแหละ
เพราะว่าเวลาเขาถามอะไรไม่ต้องรีบตอบ
สำหรับทริคเนาะก็ list ออกมาเป็นหัวข้อเอาเป็นว่าเหมือนอาจารย์แล้วน้องๆก็เลคเชอร์เองละกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
อืม เออ เออว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฝึกการเรียนมหาลัย
แต่เออใช่จริงๆแล้วว่าจริงๆความมั่นใจอะเป็นเรื่องสำคัญ
ว่าจะมีประโยชน์นะคะอย่างที่บอกว่าไปเลคเชอร์เอาว่าได้อะไรบ้าง
เอาว่า อะไรบ้างหรือไม่ได้อะไรเลย
และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปหน้า ยาวเนี่ยคลิปเนี่ย